สวัสดีครับท่านผู้ชม การเจรจาหยุดยิงระยะที่สองระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลดูเหมือนจะหยุดชะงักลงแล้วครับ เมื่อมีรายงานเบื้องต้นในการระงับการส่งอาหารและความช่วยเหลือจากอียิปต์ไปยังฉนวนกาซาทำให้ฝ่ายฮามาสออกมาบอกครับว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการเจรจาระยะที่สองหากมีการตัดขาดความช่วยเหลือดังกล่าว ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าเขาไม่สนใจที่จะย้ายไปสู่ขั้นตอนที่สองของข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนักโทษ เงื่อนไขก็คือหากฮามาสไม่ขยายเวลาหยุดยิงก็จะทำสงคราม หากฮามาสปล่อยตัวประกันนักโทษก็จะซื้อเวลาไปได้ หากฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันนักโทษก็คือสงครามสรุปไม่ว่าฮามาสจะปล่อยตัวนักโทษหรือไม่ สงครามรอบสองในฉนวนกาซาก็จะมาถึงแน่นอนครับ ซึ่งก็มีรายงานครับว่าขั้นตอนต่อไปของแผนกดดันสูงสุดของอิสราเอลซึ่งกล่าวกันว่าร่างขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา คือการย้ายประชากรชาวกาซาจากทางตอนเหนือของกาซาไปยังทางตอนใต้ของดินแดนอีกครั้ง จากนั้นก็จะตัดน้ำตัดไฟ ซึ่งเหมือนกับช่วงของสงครามที่ผ่านมา อิสราเอลกำลังวางแผนที่จะเพิ่มแรงกดดันให้กับกลุ่มฮามาสยอมรับข้อเสนอใหม่ในการขยายข้อตกลงหยุดยิงระยะแรก และให้แน่ใจว่ากลุ่มก่อการร้ายจะปล่อยตัวประกันทั้งหมดที่กลุ่มนี้ควบคุมไว้ การโจมตีรอบสองของสงครามในกาซาคาดว่ามันจะรุนแรงกว่ารอบแรกอย่างมากครับ เนื่องจากสหรัฐอเมริกาเพิ่งอนุมัติการส่งมอบระเบิดขนาด สองพัน ปอนด์ไปยังอิสราเอล โดยมันถูกสั่งระงับไว้ในช่วงของรัฐบาลของโจไบเดน นอกจากนี้ยังมีการเร่งที่จะส่งอาวุธที่มีการอนุมัติขายให้กับอิสราเอลจำนวน สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศกีเดียนชาขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาและมาริโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐสำหรับความเคลื่อนไหวในการเร่งการส่งมอบความช่วยเหลือทางทหารมูลค่าประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่อิสราเอล ชากล่าวว่าการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้อิสราเอลมีเครื่องมือที่จำเป็นในการทำงานให้สำเร็จ เรารู้สึกขอบคุณสำหรับการดำเนินการที่เร่งด่วนเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและให้แน่ใจว่าเราจะได้รับการป้องกัน รูบิโอกล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าเขาได้ลงนามในการประกาศความช่วยเหลือทางทหารโดยไม่ได้เปิดเผยว่ามีอาวุธหรือความช่วยเหลืออื่นใดที่รวมอยู่ในแพ็กเกจดังกล่าว รัฐบาลทรัมป์ซึ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมได้อนุมัติการขายอาวุธให้กับอิสราเอลและต่างชาติเป็นมูลค่าเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ รูบิโอกล่าวในแถลงการณ์และเสริมว่ารัฐบาลจะยังคงใช้เครื่องมือที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อปฏิบัติตามพันธสัญญาระยะยาวของอเมริกาต่อความมั่นคงของอิสราเอลซึ่งรวมถึงวิธีการการต่อต้านภัยคุกคามต่อความมั่นคงด้วย รูบิโอกล่าวว่า เขาได้ใช้สิทธิ์ฉุกเฉินเพื่อเร่งการส่งมอบความช่วยเหลือทางทหารให้กับอิสราเอล เนื่องจากอิสราเอลกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการกลับเข้าสู่สงครามในฉนวนกาซาท่ามกลางภาวะหยุดยิงที่ไม่แน่นอนกับกลุ่มฮามาส ซึ่งจากข้อความดังกล่าวก็คงพอสรุปได้ครับว่า สงครามกาซารอบสองกำลังมาถึงครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ